ครับสวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาดูช้างนะครับที่อำเภอหัวหินนะครับ หัวหินซาฟารีนะครับนี่น้องช้างนะครับมีอยู่สิบสามเชือกนะครับ
หมอปูได้เฮ้ย
ครับวันนี้มากเลย พามาหานะครับสาวผมยาวนะครับ ดูหน้าม้า
เร็ว
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับนี่
ออมสิน
ออมสิน โอ้
อยู่ว่าอ้ำจะถ่ายรูปวะ
สวยมากเลยนะครับ
ไม่ถ้าอยากถ่ายเข้ามาเลย
โอ้ผมคือเงาแห้ง
นั่นเห็นไหมเดี๋ยวเขาก็ไปแล้วนะจะถ่ายวะ อ้ำ
นี่น้องออมสินนะครับผม
ตาคง
ผมยาวมากนะครับ น้องกำลังใส่แยงนะครับไปรับแขกนะครับแต่งตัวไปรับแขก ส่วนข้างหลังน้องจะชื่อพลายเบิร์ดนะครับ รูปหล่อมากๆเลยนะครับ นี่ก็พ่อควานก็ไม่รู้จักนะครับไม่ได้ถาม โอ้ รูปเบิ้งขนายตัวนี้นะเป็นไง
เขาบอกว่ารอก่อนตาคงยังไปอีก
นี่ขนายสวยมากเลยครับขนาย มีช้างสิบสามเชือกนะครับ
ก็ให้มันนอนให้มันกวาดไง
นี่ช้างสิบสามเชือกนะครับ ที่หัวหินซาฟารีนะครับ
ห้าโมงเขาถามกันห้าโมงกับหกโมงแต่ตอนนี้ไอ้ไอ้เรือก็ปอนเชือก เขาไปนอกนี่เนาะ มาตรวจโควิดเนาะเออ ไปตอนมาอะไร ไม่เขาอยู่ในบ้าน
นี่ก็ แขกก็นักท่องเที่ยวนะครับก็มีเรื่อยๆนะครับมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
แสดงกับเรือไม่เอเรืออาทังเรือความเชือก
เดี๋ยวพ่อควานก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอันนี้ก็มีฝนครับลงมาโปรยปลายนะครับ สวัสดีนะครับ